สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูความคืบหน้านะคะ อ่า พื้นที่หลังบ้าน ตอนนี้ก็คือ อ่า เอาต้นไม้ออกแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า รถจกมาเคลียร์อ่า หากไม้นั่นนี่ออกให้เบิดแล้ว มื้อเช้านี้เพิ่นรถจกเพิ่นมาเฮ็ดให้ แล้วก็เดี๋ยวแม่ย่าบอกว่าน่าจะอีกประมาณมื้อสองมื้อเดี๋ยวเพิ่นก็น่าจะมาถมดินให้ เดี๋ยวเขาก่อนนำเฮาได้อยู่เนี่ย
ข้าวเหนียว
เฮาย่างไปไสก็ย่างนำก้นคุณชายไง
แมวสามขา
เฮาย่างไปไสก็ย่างนำก้นเฮาไปเบิดซุหม้องแม่ อั่นไปร้านค้าก็ย่างนำก้นต้อยต้อยไป มีสามขาแต่ว่าไปซุหม้อง เดี๋ยวแม่ยายบอกว่าเดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งถึงสองวันเดี๋ยวมาถมดินนะคะก็สิถมขึ้นมาให้มันเพียงกันกับพื้นที่หลังบ้าน
บายบายจ้า ไปแล้ว
บ๊ายบายไผ
โอเน็ต
<laughs> มื้อนี้โอเนตมาเล่นนำเกียมันขาเกียมันขาแม่หน่อยใจหน่อยเนาะเกียใจมันคือกัน
อย่าเอิ้นว่ามาเล่น ฮู้บ่เฮ็ดจั่งใด เอาเขา เอาเข้าผ้าห่มแล้วก็กระโดดใส่เลย
ดีนะมันเดินมาถึงไม่เอามาสั่นเขาจะตายไปสิฮะเดี๋ยวพาเดินชมนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่หลังบ้าน ดีตรงที่ว่าเรือนหนูอ่ะมันอยู่ติดสองทางเนาะย่างมาพี่ติล่ะหากล้องแล้ว
โอ้โอ้โอ้โอ๊ยหมาก็ได้
เขาลงไหนคะนี่มันดีตรงที่ว่าเรือนอยู่ติดถนนสองฝั่งเอาดีๆเด้อตากล้องเด้อ
กรุณามืนตาด้วยนะคะ เวลาย่างนะคะ ว้า
<laughs>
แล้วก็พายางยากทางอันนี้แท้ทางหุ่นก็มี
มันมันหมื่นนิดหน่อย
ว้าวกางเกง
เออเดี๋ยวจังซักเอา
โอ้
มันหมื่นนิดหน่อย <laughs> ดีแต่ว่าปากขาวขี้ดินเนาะดีที่ว่าเรือนหนูมันอยู่ติดถนนสองฝั่งติดถนนฝั่งในซอยกับติดถนนดำ อ่าเรือนหลังเก่าหลังสีน้ำเงินเนี่ยที่อยู่ตอนนี้ก็สิหันหน้าไปทางถนนดำสิอยู่ติดถนนดำเลย แต่ว่าหลังที่จะเฮ็ดใหม่จะติดถนนคอนกรีต ข้างบ้านหนูมันเป็นซอยถนนคอนกรีตพอดี ก็เลยจะติดถนนคอนกรีตนะคะก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณบริเวณนี้ล่ะ เพราะว่าจะบ่เฮ็ดไกลจากเรือนหลังเก่าหลาย ก็น่าจะเฮ็ดต่อจากต้นบักสีดามา ก็สิถัดจากต้นบักสีดามานิดนึงก็สิเริ่มเฮ็ดบ้านไป ก็จะบ่เฮ็ดไปไกล เพราะว่าเวลาเราย่างขึ้นไปเรือนหลังใหม่มันจั่งบ่ได้ย่างไกล แล้วก็อีกอย่างค่อยได้อยู่แบบใกล้ใกล้กันจั่งซี้นะ อยู่ไกลหลายบางทีคือจั่งคนบ่ได้อยู่หลายคนเนาะแม่ บางทีอยู่ไกลหลายมันก็ดูแลบ่ทั่วถึงก็เลยอยากเฮ็ดใกล้ใกล้เรือนหลังเก่า ก็เลยสิเฮ็ดถัดจากต้นบักสีดามา บักสีดาตอนนี้ก็เป็นหมากแล้ว มื้อเช้านี้รถจกมาเฮ็ดแต่เช้าๆได้ยินเสียงแต่แปดโมงได้ยินเสียงตั้งแต่เจ็ดแปดโมงพู้นมื้อเช้านี้เพิ่นมาเคลียร์อันนี้ออกให้แล้ว เพิ่นเอารากไม้เอาหยังออกให้เบิดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวถ้าน่าจะจะเพิ่นสิถมทับเลยบ่รึหรือจั่งใดนะ
แม่น ถมทับเลย
หนูบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิถมทับเลยหรือว่าเพิ่นสิเอาออก พวกเศษนั่นนี่เพิ่นสิเอาออกทั้งเบิดหรือว่ามันถมเลยบ่
บ่บ่เอาออก ถมเลย ถมแล้วก็อันนี้
คันถมเลยก็แสดงว่าอีกประมาณมื้อสองมื้อมันก็สิมาถมให้
ดิน
พอถมดินเสร็จแล้วปึ๊บก็สิรอช่างเฮ็ดกำแพงให้ เฮ็ดกำแพงกันดิน เพื่อที่จะเวลาหน้าฝนแล้วดินค่อยจะบ่ไหลออกไปจั่งซี้นะ ก็สิรอช่างมาเฮ็ดกำแพง แล้วก็รอดินแน่นค่อยจะได้เฮ็ดบ้าน คิดว่าเรือนสิฮอดไสรึว่าสิ หรือว่าสิฮอด คิดว่าน่าจะฮอดแถวแถวพี้ล่ะ
ฮอดพู้น
บ่ถึง เพราะว่าหน้ามันกว้าง หน้ามันกว้าง อ่า สิบเอ็ดเมตร หน้ากว้างสิบเอ็ดเมตร ความลึกมันอยู่ประมาณสิบเมตร ถึงบ่ฮึ บ่น่าจะถึงสิบเมตรดอก น่าจะประมาณ ประมาณแปดเมตรเก้าเมตรประมาณนี้ แต่ว่าทาง ทางความกว้างหน้าบ้านน่ะประมาณสิบเอ็ดเมตร ก็สิบ่ไกลปานใดดอก น่าจะส่ำจะฮอดนี่นะ ฮอดแถวแถวนี้ล่ะคิดว่า
มันก็สิฮ้องอิหยังคักแท้
มันได้ยินเสียงเราเดะ น่าจะตั้งแต่ต้นบักสีดามาฮอดแถวแถวนี้แหละ ก็สิเฮ็ดติดติดฝั่งทางหลังจักหน่อย เพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านเดี๋ยวจะเอาไว้ท่าเพื่อขี่รถเข้า พื้นที่หน้าบ้านเอาไว้ถ้าเพื่อขี่รถเข้าจอดหน้าบ้าน แล้วก็เพื่อเฮ็ดสวนหน้าบ้าน เฮ็ดสวนหน้าบ้านหรือว่าเฮ็ดมุมนั่งเล่นหน้าบ้านเพื่อมีไทแขกมา มีแฟนคลับมา มี อ่า ทีมงานมาเล่นนำ ก็สิได้มีพื้นที่หน้าบ้านในการที่ไว้ท่านั่งเล่น หรือว่ามีพื้นที่ในการจอดรถ ตามจริงเรือนหลังเก่าก็จอดได้ เพราะว่าเรือนหลังเก่ามีพื้นที่ว่างหลาย แต่ว่าก็เผื่อเพิ่นอยากขี่มาจอดพี้เนาะ ก็สิเว้นหน้าบ้านไว้เพื่อขับรถเข้ามาจอด ก็สิเฮ็ดติดข้างหลังจักหน่อย แม่ยายบอกว่าที่แม่ยายให้ฮอดเสา ฮอด อั่น ฮอดหม้องเล้าไก่
ไปนอนอยู่เล้าไก่ให้แมวอยู่บ้านหลังใหม่
โอ้ ขอร้อง แม่ยายบอกว่าที่แม่ยายบอกว่าให้ตั้งแต่เรือนไปหาเล้าไก่ แม่ยายว่าจั่งซี้ ก็เลยสิได้เฮ็ดประมาณช่วงที่เรายืนอยู่นี่แหละ พื้นที่หน้าบ้านก็สิเว้นไว้หลายจักหน่อยเพื่อขี่รถเข้า เพื่อเฮ็ดมุมนั่งเล่น เราต้องมีมุมนั่งกินหมูกระทะเดะ
เว้ย สิมามุมนั่งเล่นหยังบ้านแมว บ้านเจ้าของพู้นเดะหลังนั้น
ต้องมี ต้องมีพื้นที่ในการที่แบบไว้ท่านั่งเล่นเพื่อ เพื่อต้อนรับแขกนั่นนี่จั่งซี้ อันนี้น่าจะ น่าจะเอาไว้นี่ก็สิเอาออกแค่นี้ล่ะ ก็สิถมดินขึ้น จักสิเบิดจักบาทแต่ว่าตั้งงบไว้ถมดินสองหมื่น อันนี้ตั๋วได้ตั้งไว้หนูเบิ่ง
เกิน บั้นปลาย
บ่ถึง อันนั้นก็ถมหมื่นกว่าเดะนี่ หลัง หลังบ้านมาหั้นน่ะ
เตรียมตัวเลย
ถ้าถมมานี่ก็สิประมาณสองหมื่นบ่เกินสามหมื่นดอก แต่ว่าตั๋วตั้งงบไว้สองหมื่น ตอนละบ่น่าจะเกินนี้ เพราะมันบ่ได้ถมขึ้นสูงแรง ถมขึ้นให้มันเพียงกันกับตัวเก่าซื่อซื่อ ถมขึ้นมาให้มันเพียงกันกับตัวเก่า มันบ่ได้สูงหลาย ถ้าเฮ็ดกำแพงก็น่าจะเฮ็ดอยู่ราวราวประมาณเมตรกว่ากว่า บ่น่าจะเฮ็ดสูงแรง เฮ็ดเพื่อกันดินซะก่อนแล้ว เพื่ออยากเฮ็ด คราวใดรึอยากเฮ็ดให้มันงามก็ค่อยเอามาเฮ็ด มาเฮ็ดทีหลังจั่งซี้นะ อันนี้คือเฮ็ดกันดินไว้ก่อน เพื่อที่จะบ่ให้ดินไหลช่วงหน้าฝน ต้นกล้วยแม่ยายว่าน่าจะถมดินทับเลย
แม่นมันทับได้เลย
แม่ยายว่าต้นกล้วยน่าจะถมดินทับเลยแล้วก็ต้นบักม่วง <laughs> ต้นบักม่วงสี่ต้นนี่สิเอาไว้ให้มันเป็นร่ม
เสียดายว่ะ เอาไปถ่ากินดีกว่า
ก็บ่ได้เอาออก
อุ๊ยกำลังขึ้นแล้ว เตรียมตัวเลย
มันเป็นหมากอะเดะเป็นเป็นหมากตั้งแต่ต้นน้อยน้อยพู้น
แซ่บเวอร์
ต้นบักต้นบักม่วงสี่ต้นแม่ยายว่าเอาไว้ถ้ามันเป็นร่มไว้ท่านั่งเล่นไว้เป็นร่มก็เลยบ่เอาออก ไม่ได้เอาออกนะคะ ก็ถึงเรา
เตรียมตัวแซ่บเลยค่ะ
โมจิของชอบเธอ
เฟียง
กินไหมบุฟเฟ่ต์เลย
โอ้ยพามาบูอีหลีว่ะมื้อนี้
มาลุยเนาะ พ่อไปเฮียนอยู่บ่
เย็นดีว่ะ
มาถ้าเพื่ออนาคตอยากเฮ็ดกำแพงงามๆจั่งซี้นะ
ซ้อมเบิ่งดิเราซ้อมมวยเบิ่ง
เพื่ออยากเฮ็ดกำแพงงามงามบัดนี้เฮ็ดมาบัดทีนี้ทางเข้าก็สิอยู่นี่ ทางเข้าก็สิอยู่นี่ปึ๊บเวลาเราเฮ็ดเรือนอยู่หั้นแม่นบ่เราก็สิขี่รถขึ้นมานี่เข้ามาปึ๊บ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 เข้าไปจอดหน้าบ้าน
คิดการไกลใจต้องนิ่ง
<laughs> คิดการไกลแล้วทันได้ทันได้เห็นโครงเรือนอยู่ ก็สิขี่รถเข้าไปจอดปึ๊บเพราะว่าหม้องโรงรถมันสิอยู่ฝั่งทางทางพู้น โรงรถของเรือนจะอยู่ฝั่งทางพู้น ก็เลยสิได้ขี่ขึ้นแล้วก็อ้อมไปขึ้นไปข้างเทิง ก็สิจัดสวนหน้าบ้านสวยสวย เพื่อแบบไทแขกมาเรือนจั่งซี้เนาะ เพื่อไทแขกมาเรือนเป็น เขาเอิ้นหยังรึเป็นบ้านในฝันนะคะก็อยากเฮ็ดให้มันงามให้มันดูแบบ ให้มันดูดีให้มันงามเพื่อที่จะแบบเผื่อมีแขกมีไทเรือน มีทีมงานหรือว่าพี่น้องมาเรือนเพิ่นก็สิได้เห็น โอ๊ยเรือนคืองามคือเป็นตาอยู่แท้นั่นนี่จั่งซี้นะก็เลยอยากตกแต่งเรือนให้มันงามงามแต่ว่าตอนนี้หาเงินก่อน <laughs>
หยุดกินชาบูก่อนค่ะ
แต่ว่าตอนนี้หาเงินไปก่อน นี่ล่ะแม่เดี๋ยวรออีกมื้อมื้อสองมื้อก็คือถมดิน รอดินแน่นแล้วค่อยจะได้เฮ็ดบ้านอย่าซูมใกล้หลาย ดินแน่นแล้วค่อยจะได้เฮ็ดบ้าน เดี๋ยวหลังจากถมดินเสร็จค่อยจะคุยกับบริษัททำบ้านนะคะ ค่อยสิคุยรายละเอียดกับเพิ่นแล้วค่อยสิให้เพิ่นมาเบิ่งพื้นที่จริงว่าจะเป็นประมาณใด ก็สิคุยรายละเอียดกับเพิ่น ส่วนดินสิแน่นสิบ่หลายเดือนอยู่ติ
สองสามเดือน
ต้องรอให้ดินแน่นก่อนก็สิโดนเติบ ค่อยจะได้เฮ็ด จะขนาดเห็น ขนาดทันได้เห็นโครงเรือนขนาดเราตัดเฮ็ดส่ำนี้ยังดีใจละ
หาหยังกันนะ หาเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านแล้วติ
<laughs> เอาเอาอีหลีเด้อแม่ขนาดทันได้เห็นโครงเรือนทันได้เห็นโครงสร้างเลย คนแต่เคลียร์พื้นที่สิถมดินนี่หาเฟอร์นิเจอร์ไว้ท่าแล้ว
เอาทางนี้แฮ่งหาหาฮอดสีเรือนแล้วเดะ <laughs>
โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็พามาเดินชมพื้นที่นะคะ เมื่อกี้หันก่อนเป็นมึงเนาะหันช้าๆอย่าหันเร็วมันวิ่ง
สโลว์ก่อน
อันนี้เป็นพื้นที่นะคะ เดี๋ยวรอถมดินซะก่อน โอ้ยวิ่งซะหน่อยก่อน คนเบิ่งคลิปก็เลยสิวิ่งเนาะโอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ให้ดูเรื่อยๆนะคะถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆว่าถึงขั้นตอนใดแล้วนั่นนี่เฮ็ดได้ฮอดไสแล้ว เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปเรื่อยๆได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ